สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องบองประโอนทุกท่านนะคะ พี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลา สองห้าหกสี่เนาะพี่น้อง น้ำมาเบิ่งน้ำปิงเนาะน้ำปิงมันกำลัง เมื่อวานฝนมาตกสองสามมือแล้วแต่ว่ามีน้ำขึ้น แสดงว่าเป็นน้ำน้ำป่าที่มันไหลมาเนาะ เมื่อวานนะคะ มาแบบแบบแบบรวดเร็วมากเลย เมื่อวานนี่จะสังเกตเห็นว่ามองบริเวณมองนี่มันสีแห้งเนาะพี่น้อง มันสีแห้งแล้วก็ใกล้ป่าข้าวโพดที่เขาเก็บไปตรงนี้ ห่างกันหลายขนาดเลย แล้วก็มื้อนี้ มื้อนี้น้ำมาถึงประมาณนี้แสดงว่ามาเมื่อคืนนี้ขึ้นหลายเติบ เนี่ย พามาชมแม่น้ำปิงมันขึ้น ปกติฝนตกหลายมันสิขึ้นเร็วเนาะแต่อันนี้ฝนบ่ตก มันขึ้นเร็วแสดงว่าเป็นน้ำจากที่อื่นไหลมาเนาะ นี่คือบรรยากาศแม่น้ำปิงนะคะ พิกัดตำบลบงตันเนาะพี่น้องอำเภอดอยเต่าเชียงใหม่นะคะ พี่ทะพี่ฟ้าก็จะถ่ายตั้งแต่บริเวณ ที่มันอยู่ใกล้ๆสวนนี่เนาะที่มันขึ้น แต่ว่าหม่องอื่นจะขึ้นนี่บ่แน่บ่แน่ใจเนาะมันมันอยู่คนละหม่อง พูนทางไปพูนก็คือแบบมันจะไหลลงไปทางทะเลสาบดอยเต่าพี่น้อง แต่ช่วงนี้ฝนกับบ่ตกเนาะพายุกับบ่หลาย มันเป็นพายุบ่หลายพายุบ่เข้าพี่น้อง แต่ว่ามีน้ำขึ้น นะคะน้ำช่วงนี้ขึ้น เมื่อวานนี้ห่างริมปิงมากเลยวันนี้ เยอะขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้อง บรรยากาศสีมัวๆจักหน่อยหนึ่ง บรรยากาศกำลังดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมเลยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้หน้าบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ